สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรัก ความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่วันนะคะ อาจารย์ลืมวันลืมวันลืมวันคิดว่าทำงานหมดแล้วนะคะ มีคนมาทักท้วงแต่อาจารย์คิดว่าทำไปแล้วขออภัยขออภัยอ่ะ เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์มากันที่วันถัดมาค่ะ วันถัดมาวันศุกร์วันนี้วันศุกร์ด้วยเนาะทำรู้สึกว่าถ้าทำวันทีไรทำวันศุกร์ทุกทีเลยอะสุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้นะคะ ให้คุณต่อสู้ต่ออุปสรรคปัญหาใดๆที่ถาโถมเข้ามานะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะเป็นการดูดวงแบบ general reading เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไป อ่ะสุขจ๋าขอดูพลังงานของคุณ The Fool ว้าว ว้าวว้าวว้าวพลังงานดีจังเลยอ่ะเป็น The Fool เลย อ่าพลังงานของ The Fool Page of Pentacle Page of Pentacle เด็กถือเหรียญค่ะ The Sun ว้าว The Sun Ace of Swords ค่ะ คิดมากเรื่องอะไรอยู่จ๊ะคิดมากคิดมาโอ้เป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้ชายเก่งทีเดียวนะจ๊ะสุข ไม่มีอะไรในโลกหล้าใบนี้ที่คุณจะต้องกลัวอีกแล้วล่ะอาจารย์ว่า <laughs> จริงๆไพ่แบบนี้นะไม่มีอะไรในโลกหล้าใบนี้ที่คุณจะต้องกลัวอีกแล้วมาที่คนที่คุณรักค่ะไปดูซิไปดูซิว่าคนที่คุณรักชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ช่วงนี้มีความโสดเหรอจ๊ะโสดสวยระรวยมากเหรอ โสดสวยระรวยมากงานเดเงินเดชีวิตเดเด ห้าดาบคนที่คุณรักขึ้นห้าดาบเดี๋ยวก็ทะเลาะกับใครไม่รู้เนาะ ห้าดาบหกเหรียญ เป็นผู้ให้ The Devil ว้าวว้าวว้าว ไปพัวพันกับ รักซ้อนอีกแล้วมั้งเนี่ยอืมนั่นแหละชีวิตพัวพันอยู่กับเรื่องแบบนี้ชีวิตมันก็ไม่ได้มีความสุขเนาะ อ่ะโอเค เรามาเหลากันนะคะไพ่ใบแรกของคุณพลังงานหลักถ้าอาจารย์เห็นอะไรอาจารย์ก็จะตักจะเตือนและจะบอกละกันในเรื่องของ เรื่องของอ่า สุขภาพร่างกายจริงๆที่อาจารย์ไม่เตือนเพราะว่าไม่เห็นในไพ่นะคะไม่ต้องกังวล บางทีถ้าเห็นอะไรก็จะเตือนไปไพ่ของ The Fool คือการเริ่มต้นค่ะหนูจ๋าหนูมีการเดินทางมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลอาจจะไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเออเดินทาง หรือคุณเป็น คุณเกิดการเริ่มต้นใหม่กับอะไรบ้างหนึ่งในเรื่องของความรักไหมสองในเรื่องของตัวเองไหมสามในเรื่องของงานไหม The Fool เป็นไพ่ของการเริ่มต้นไพ่หมายเลขศูนย์ซึ่งเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกับชีวิตถ้าที่ผ่านมาเจออะไรที่มันไม่ดีความรักไม่ดีคนไม่ดีอะไรที่ไม่ดีคุณจะเกิดการเริ่มต้นใหม่ค่ะการเริ่มต้นใหม่กับงานก็ได้คุณจะต้องมีงานอะไรเข้ามาใหม่ๆคุณเป็นคนมีหัวการค้าดีนะเราเป็นคนที่มีความคิดเป็นคนที่มีหัวการค้าเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ตัดสินใจดีๆในการพูดหรือการกระทำบางทีคุณเป็นคนตรงเกินไปพูดจาแบบไม่หวานขวานผ่าซากทำให้คนที่เขารับฟังคำพูดของเราอ่ะทำให้เขารู้สึก ไม่ดีได้ให้ระวังเรื่องของคำพูดเป็นหลักไว้นะคะ The Fool คือการเริ่มต้นใหม่ การออกเดินทาง อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้หรอก แต่ว่ามันดีแน่นอนเพราะมี The Sun มาด้วย คุณจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเกิดการคิดบางคนนะคะไพ่ดูอนาคตนะคะ บางคนเกิดแล้ว บางคนยังไม่เกิด บางคนกำลังจะเกิดและในอนาคตจะเกิดภายใน สาม เดือน หก เดือนนี้ ไพ่แห่งอนาคต ไพ่แห่งปัจจุบัน อดีต ปัจจุบัน อนาคต การดูไพ่ยิปซีต้องดูแบบนี้นะคะ อืม จะมีเรื่องใหม่ๆให้เข้ามาให้คุณต้องเขาเรียกว่าต้องสะสาง เรียกว่าต้องต่อสู้เหมือนกัน มันมีปัญหามา เขาเรียกว่าปัญหาเข้ามาเนืองๆเลย ปัญหาของคุณแต่มันเป็นปัญหาเล็กน้อยนะ มันไม่น่ากลัวหรอก บอกมองโลกในแง่บวกๆไว้ ชีวิตบวกๆแล้วคุณจะเดกับชีวิตของคุณเองนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสนะคะ ได้ไปเรียนพิเศษ เช่นเรียนโหราศาสตร์ อะไรเรียนคอร์สสั้นๆ เรียนทำขนม เรียนทำกาแฟอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะไปได้เรียน และการที่ทำเรียนเพื่อไปต่อยอดในธุรกิจ หรือเปิดกิจการขยับขยาย เป็นงานที่สอง เป็นงานที่เป็นงานพิเศษก็ได้ เช่นเดียวกัน ถามว่าดีไหมดีมาก The Star มา เอ้ย The Sun มาแบบเนี้ย ความรัก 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 การงาน การงานจะสุขสมบูรณ์ ความสำเร็จ The Sun เป็นไพ่ Major Arcana ที่ดีที่สุดใน Major Arcana แล้ว The Sun ความสำเร็จ การเริ่มต้นใหม่ ความหวัง ความสุข สิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำนั้นจะไปได้สวยงาม <coughs> ขอโทษค่ะ ขอโทษ มันจะไปได้สวยงาม มันจะไปได้ดีทีเดียว อย่าระระระรังในการตัดสินใจ อย่าคิดเยอะละกัน ในบางครั้งคุณต้องตัดสินใจ เขาเรียกอะไร เสียน้อย เสียมาก เสียยาก เสียง่าย เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่มันต้องเสียไป แล้วมีอะไรที่มันได้คืนมามากกว่านั้น ก็ยอมสูญเสียไปนะจ๊ะ ในเรื่องของการงานนะ คุณเป็นคนเก่ง มีความคิดดีทีเดียว แต่ให้ระวังเรื่องคำพูดและการตัดสินใจ การตัดสินใจนำมาซึ่งผลในระยะยาวๆของคุณได้ ในด้านของความรักรู้สึกว่าเป็นอิสระค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ขึ้นอยู่กับใคร อยากกินก็กิน อยากนอนก็นอน อยากไปไหนก็ไป ทำงานคนเดียวไปไหนคนเดียว คิดคนเดียว มีความสุขด้วยตัวคุณเองด้วยคนเดียว ชอบช่วยตัวเอง ประมาณนั้น ไม่ชอบหุ้นส่วน ไม่ชอบใครที่มา มาจุกจิก มาจุกจิก จู้จี้หัวใจอะไรของคุณเนี่ยจะไม่ชอบ คุณเป็นคนรักอิสระมากนะจ๊ะสุขเป็นคนที่ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะไม่ชอบให้ใครมาควบคุม control เป็นคนหวงอิสระเออเป็นคนชอบอะไรท้าทายชอบทำอะไรแปลกใหม่ไม่ชอบอยู่กับที่การงานของคุณอาจจะเป็นการงานที่ต้องเดินทางหรืออยู่กับที่ไม่ได้ดวงจรดวงจรลักษณะของต้องไปนู่นไปนั่นพอยิ่งเดินทางไปไหนหรือทำอะไรมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะงานจะมีไหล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 เข้ามาลองสังเกตตัวเองดูนะคะโอเคไหม คุณมีหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการไปร่วมงานกับคนที่มีความรู้มากกว่าหรืออาวุโสกว่า เพราะฉะนั้นเพลาๆเรื่องของปาก ปาก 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 เพลาๆความคิด คือ คือคุณอาจจะไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดี แต่ว่าเป็นคนพูดตรง คำพูดตรงบางครั้งไปทิ่มแทงจิตใจคนอื่นให้เขาไม่ชอบเราได้ นั่นแหละเรื่องของความรักก็มีความสุขดี The Fool The Fool The Sun เนี่ยอาจารย์มองว่าคุณได้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง หรือเกิดการเริ่มต้นใหม่ ใครที่อยู่ในอดีตที่ผ่านมาอยู่ในใจอยู่ในความคิดคุณได้ตัดได้ปลดปล่อย ได้สะสางตัวเองออกมาและเป็นอิสระจากความรู้สึกนั้นๆแล้วโอเคไหม ขอดู The Fool ของคุณหน่อยจะไปไหนเนี่ยจะเดินทางไปไหน คุณจะมีคนเข้ามานะ จะมีคนเข้ามาว้าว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  อ่ะ มีเกณฑ์ของมีคนที่เป็นเด็กกว่ามาหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาสให้อืมระวังด้วยระวังด้วยหรือจะมีคนบางคนที่เป็นเด็กกว่าหรือคุณเด็กกว่าเขาเขาเด็กกับคุณก็ได้มีใครบางคนจะมาหยิบยื่นโอกาสมาขอโอกาสก็ได้มาขอโอกาสในความรักความสัมพันธ์เหมือนเขามาสารภาพว่าเขาชอบเราเขาอยากไปต่อกับเราเขาขอโอกาสให้เราพิจารณาเขาอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ช่วงนี้คุณจะเอาไหมอ่ะไม่น่าจะเอาป่ะ Ace of Pentacles เนี่ย ระวังเรื่องของการเงินนะคะระวังการถูกขโมยเงินหรือว่ามีใครบางคนถ้าคุณทำธุรกิจร่วมหุ้นกับใครนั้นก็ระวังในเรื่องของการแทงข้างหลังคนที่คุณคบหรือร่วมหุ้นร่วมธุรกิจเข้าเขาไม่ซื่อตรงกับคุณแต่อย่าได้กังวลเพราะว่าคุณมี The Hierophant อยู่ไพ่พระสังฆราชเลยคุณทำดีคุณต้องได้ดีมีบุญหนุนนำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ดีอาจจะมีคนแทงข้างหลังระวังข้าวของสูญหายการเดินทางอาจจะไม่ราบรื่นนักประมาณนั้น ไพ่ของความรักไม่อะไรไม่โดดเด่นไม่ขึ้นเลยอ่ะไม่ขึ้นไม่ขึ้น มีคนเข้ามาแต่คุณก็ไม่เอาอ่ะไม่ขึ้นขึ้นเลยอ่ะอืมหรืออดีตที่ผ่านมาความรักถูกแทงข้างหลังมาไปรักเขาชอบใครก็เหมือนมีความรักเหมือนไม่มีอ่ะมีคนรักเหมือนไม่มีหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารไม่ได้พูดไม่ได้คุยต่างให้อิสระคุณเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์นี้แล้วแต่จิตใจยังยังคงคิดถึงอยู่บ้างบ้างนะอืมใจของคุณยังไม่ได้ออกจากจุดจุดนั้นแต่ก็นิ่งเย็นเป็นได้อยู่ได้มีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนเป็นนักร้องนักดนตรีเป็นยูทูบเบอร์ไปไหนใครก็รู้จักหรือโดดเด่นโดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูงไปไหนก็แบบคนแบบดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูชอบทำให้คนอื่นมีความสุขนะจ๊ะตัวเองไม่สุขไม่เป็นไรชอบทำให้คนอื่นมีความสุขนะจ๊ะ ความรักของคุณที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยวิ่งตามใครสักคนแล้ววิ่งตามแล้วมันไม่ success มันไม่ได้มีความสุขมันสร้างแต่ความทุกข์คุณเลยถอยออกมาจากความรักความสัมพันธ์นั้น ความรักของคุณอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม รักต่างวัย เป็นความรักที่มันมีความแตกต่างกันมากๆ หรือรักทางไกลก็ได้ คุณอาจจะไม่ชอบบอกแล้วว่าไม่ชอบอยู่ในอะไรที่เป็น toxic ค่ะ วันศุกร์เนี่ยเป็นอะไรที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนทำบุญคนไม่ค่อยขึ้น อืม ไปทำบุญกับวัตถุแล้วกัน เช่นอะไร สร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรแบบเนี้ยดีกว่า ทำกับคนไม่ค่อยขึ้นค่ะ ชีวิตเราค่อนข้างอาภัพ อาภัพทั้งเรื่องการทำบุญคนไม่ค่อยขึ้น แล้วก็ เขาไม่ค่อยเห็นว่าความปรารถนาดีก็ได้นะจ๊ะ หรือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างอาภัพรัก รักเขาชอบใครก็ส่วนใหญ่กินแห้วตลอด เปลี่ยนไปกินอย่างอื่นบ้างแห้วอย่าไปกินมันมาก โอเคไหม อ่ะ ไพ่ของคุณนะคะ คุณคุยกับคนที่เกิดราศีกรกฎค่ะ <coughs> The Hierophant ราศีพฤษภ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ราศีมีน ราศี ราศีกุมนะคะ โอเค อ่ะ คนที่คุณรักไปดูคนที่คุณรัก อาจารย์ขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยค่ะ คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเขามีห้าดาบค่ะ รู้สึกถึงมีการมีเกณฑ์ของการทะเลาะกับใครสักคน เป็นผู้ให้แต่ไม่ได้รับ รักของเขาเข้าไปพัวพัน คุณอาจจะไปพัวพันกับคนที่ก็มีเจ้าของ หรือคนคนนี้เป็นคนชอบเรื่องของเซ็ก เรื่องของกิเลสตัณหา ชีวิตเขาพัวพันกับสิ่งไม่ดี สิ่งไม่ดีทั้งนั้นเลย ชีวิตไม่ได้มีความสุข สี่ดาบ สี่ดาบ ห้าดาบ The Devil ค่ะ คนเราทำแบบไหนก็คงได้สิ่งนั้น The Moon The Star คือชีวิตเขามีความกังวลใจ ไม่ได้มีความสุขในความรักนั้นไม่ success ไม่เจอใครมาก็ไม่รู้หรือไปเริ่มต้นใหม่กับใครก็ตาม เหมือนเขาเป็นเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ให้แต่ให้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ เขาบอกว่าให้ใจให้การดูแลให้อะไรก็ตาม โดนแทงข้างหลังอยู่ตลอดค่ะ ให้กับคนที่ ถ้าเราจะให้อะไรกับใครต้องรู้จักคนที่จะให้ ทุกวันนี้ต้องเลือกคนให้ด้วยนะ ต้องเลือกที่จะให้ใครด้วย ถ้าคุณให้กับคนที่เขาไม่รู้คุณค่าให้ไปก็เท่านั้นแหละค่ะ คุณต้องให้กับคนที่เขารู้คุณค่าด้วย เพราะฉะนั้นตัวเขาเองเนี่ยพัวพันกับสิ่งไม่ดี สิ่งจอมปลอม The Moon เขายังมีปัญหาที่ค้างค้างคาใจ มีสภาวะอึมครึมไม่สบายใจ อารมณ์ไม่แจ่มใสนักระมีรักสามเศร้า พัวพันกับคนมีเจ้าของหรือตัวเขาเองนั่นแหละมีเจ้าของ ความรู้สึกไม่ดี มีการทะเลาะกัน อยากเริ่มต้นใหม่นะจ๊ะ แอบรักใครชอบใครก็แห้วตลอดเป็นงั้นเขาอะเพราะว่าเขาไปรักคนมีเจ้าของหรือตัวเขาเองมีเจ้าของมันจะไม่แห้วได้อย่างไรนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ <coughs> ขอดูเขาซิว่าห้าดาบเขาไปทะเลาะกับใครมา หรือคุณทะเลาะกับเขา เขาไปทะเลาะกับใคร ทำแพลนทำใจอยู่ในระยะทำใจค่ะทำใจคิดมาก คุณอาจจะคุยกับธนู รักที่ทำงานไหมส่วนใหญ่ไปรักคนที่ทำงานรักเพื่อนไหมเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่น มีความคิดมากมีความแตกต่างระยะทางทำให้เขาคิดมากในความรักความสัมพันธ์หรือความแตกต่างระหว่างวัยความแตกต่างระหว่างความคิดทำให้ตัวเขาเองเป็นรักที่ไม่ success ค่ะเป็น ทุกข์อยู่ตลอดเวลาคุณอาเขาอาจจะพักเบรกกันมานานแล้วก็ได้ไม่พูดไม่คุยไม่สื่อสารนะจ๊ะเขาโกรธคุณอยู่นะ ถ้ามองว่าไพ่ใบนี้เหมือนโกรธคุณอยู่เหมือนกันเขาอยากมาคืนดีกับคุณไหม Six of Cups หรือเขามีคนเก่าๆกลับมาคะเขาส่องคุณอยู่นะเขาส่องคุณอยู่เขาส่องเราเจ็บด้วยสมหน้ามัน <laughs> เออส่องเราเจ็บด้วยเขารู้ไหมว่าเขาทำให้คุณเจ็บหรือว่าคุณอาจจะดูหลุดลอยไปแล้วก็ได้มาส่องแล้วเห็นคุณดูมีความสุขดูมีชีวิตที่ดีดูมีงานที่ดีดูอนาคตของคุณก้าวหน้าไปมีความสุขมากในขณะที่เขายังจมกับกองทุกข์อยู่เออก็ไม่รู้ใครทำใครเหมือนกันนะคะคนเราทำสิ่งไหนก็มักได้สิ่งนั้นตอบแทนนั่นแหละมีความเจ็บช้ำหรือเขาเองนะมีรักซ้อนเยอะค่ะมีโลกหลายใบคนนี้ไม่ใช่สองใบด้วยหลายๆใบเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเขาก็ทำหรือพฤติกรรมสิ่งไหนสิ่งนั้นก็ได้ตอบแทนน่าจะปล่อยเขา ปล่อยเขาไป อ่ะคุณดูมีความสุขคุณดูมีการหลุดพ้นคุณได้หลุดออกจากวงจรบางวงจรแต่ในขณะที่คนของคุณเข้าไปอยู่ในวงจรซึ่งมันเป็นวงจรที่ไม่ดีมีแต่ความทุกข์ความทรมานนั่นคือเขาเลือกตัวเขาเองไม่ต้องไปห่วงเขาจ้ะ ความสุข อ่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรในเดือนนี้ มันได้หลุดพ้นแล้วล่ะโอ้แม่จ๋าแม่จ๋าคุณได้หลุดพ้นแล้วล่ะแต่ว่าดูซิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมคนใหม่ๆจะเป็นยังไงคนเก่าๆจะเป็นยังไงอ่ะไปดูกันซิ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะสิบหกถึงสามสิบเอ็ดนี้จะไปในพัฒจะไปในทิศทางใด เจ็ดถ้วยโอ้ยเสน่ห์แรงสุขจ๋า เสน่ห์แรงคนเข้าหาเยอะนะช่วงนี้ดูพราวไหมดูมีเสน่ห์ไหมค่อนข้างมีคนเข้ามาให้เลือกเสนอตัวเยอะเลยแต่คุณเอาไหมอ่ะไม่อ่ะไม่เอาอ่ะดูท่าแล้ว Five of Pentacles ไม่อยากได้ความรักที่มันหลอกลวงไม่มีเวลาที่จะมาเล่นกับความรักอีกแล้วคุณคิดแบบนั้นคุณมีความรู้สึกว่าก็อยากได้แต่ความรักที่ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องมาถ้าไม่ดีก็ไปอย่ามาใกล้ๆประมาณนั้น มันมี ช่วงนี้มันมีคนเก่าๆวนเวียนอยู่ไหมคนเก่าๆไม่รู้กี่คนอ่ะคุณมีกี่คนอ่ะ The Hierophant อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็มีคนเข้ามาเยอะด้วยมีเสน่ห์แรงมากเลยบอกให้เลย Ace of มีคนใครจะทักกลับมา ใครจะทักคุณมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวคะ The Emperor ค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีเมษ ใครบางคนที่เป็นคนที่ดูอีโก้สูง อายุสักสี่สิบห้าปี ห้าสิบ ปีขึ้นไป เป็นคนเก่าๆ บางคนจะหวนคืนกลับมา อยู่ๆเขาจะทักมาทายแบบคุณไม่ทันกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ไม่คิดว่าเฮ้ยทำมาทักทำไมหายกันไปนาน จะได้รับข่าวข่าวก็ได้ หรือถ้าเขาไม่มาทักนะ ก็จะได้รับข่าวข่าวจากเขาไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อาจจะโพสต์โพสต์บุ๊กอาจจะโพสต์บนไทม์ไลน์เออ The Emperor พวกนี้ไอคนที่ขี้งกขี้เก๊กขี้หึงขี้หวงเนี่ยไอคนที่มีอีโก้เยอะๆ Justice คุณอาจจะคุยกับราศีตุลเพราะว่าคุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานแล้วไม่ได้ความเป็นธรรม คุณเป็นคนตัดเขาออกไปจากชีวิตเลยจ้ะ The Empress ใช่ คุณมองว่าตัวคุณเองเป็น The Empress ค่ะ การเริ่มต้นใหม่กับชีวิตฉันมีดีนะ ฉันก็สวย ฉันก็ดูแลคนอื่นได้ดี ฉันก็มีเงิน ฉันก็มีหน้าที่ฐานะหน้าที่ทางสังคมที่ดีไม่แพ้เขา The Emperor กับ The Empress เป็นไพ่คู่นะคะ แต่ว่า The Empress เป็นไพ่ใหญ่กว่า เพราะอะไร จักรพรรดิกับราชินีจักรพรรดิส่วนใหญ่จักรพรรดิจะต้องเกรงใจบารมีต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยเขาเกรงกลัวคุณมีคุณดูมีบารมี บางคนมีเงินแต่ไม่มีบารมี บางคนเงินไม่มีแต่ดูน่าเกรงขามน่ายำเกรงเออคนคนก็ไม่กล้าเข้าหานะจ๊ะคนคนเนี้ย คุณเป็นคู่กับเขาอยู่ คนคนนี้อาจจะย้อนคืนกลับมาอีกครั้ง ถ้าอะไรคิดว่าจบมันยังไม่จบค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักสุข เขาคิดอย่างไรกับคุณ ณ ตอนนี้ Ace of Swords บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกันเรียบร้อย หรือเขาจะต้องตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง ต้องตัดสินใจให้ได้สักอย่างหนึ่งว่าควรจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม ก่อนที่ความสัมพันธ์นี้มันจะหลุดลอยไป Ace of Pentacles กำลังทบทวนกำลังมองดูกำลังสตะตะ หรือกำลังมองย้อนกลับไปในอดีตในเรื่องของความสัมพันธ์ Knight of Cups เขาก็มีดีนะเก้าถ้วยทีเดียวคนคนนี้มีรักซ้อนเยอะค่ะ เป็นคนที่ดูโปรไฟล์ดีรักซ้อนเยอะ เป็นคนที่จิตใจหวั่นไหวกับใครไปทั่วรักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิง ชายรักชาย ทะเลาะกับตัวเองไปให้เสร็จก่อนไป <laughs> ห้าไม้เท้า เออเขาคิดว่าเขามีดี เขาคิดว่าเขาก็มีศักดิ์ศรีมีดีเหมือนกัน เขาลองทบทวนดูแล้วว่าเขาคิดยังไงกับคุณเหรอ King Knight of Wands โอ้เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ อยากมุ่งหน้า อยากพัฒนา อยากมาหา อยากส่งข้อความ หรืออีกนัยหนึ่งก็จำเป็นต้องตัดคุณออกชีวิตให้ได้ Ace of Swords เจ็บ ทุกข์ทรมานไม่รู้จะทำยังไง กลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึงเขาทุกข์นะเขาทุกข์เขาทุกข์เขาทุกข์ในขณะที่คุณหลุดเม้น judgment ในขณะที่คุณหลุดพ้นแต่เขากลับทุกข์เออ The High Priestess อารมณ์เขาขึ้นขึ้นลงลง มีความคิดอยากทักคุณมา มีความคิดอยากตัดคุณออกจากชีวิต มีความคิดว่าทำไมชีวิตฉันต้องยังวนเวียน ทำไมฉันยังลืมเธอไม่ได้ ฉันจะทำยังไงกับเธอดี ฉันควรจะมาทักเธอไหม ถ้าทักเธอแล้วเธอจะตอบฉันไหม หรือฉันควรจะไปข้างหน้า เพราะคนที่เข้ามาก็เยอะแยะ ฉันก็มีคน ฉันก็มีศักดิ์ศรีของฉันเหมือนกัน ฉันก็มีดีของฉันเหมือนกัน อะไรประมาณนั้นน่ะ เขาอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบางทีกำลังจะพิมพ์พิมพ์จะส่งไม่ส่ง บางทีพิมพ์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 จะทักไม่ทัก ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาอยู่กับชีวิตของเขา ดูไพ่ของเขาไม่ดีตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ มีความทุกข์ มีการตัดสินใจไม่ได้ มีอารมณ์ที่ขุ่นมัว มีแต่ มีแต่ใจที่เป็นทุกข์อะ ข้างหน้าดูสดใสแต่ข้างในเป็นทุกข์ค่ะ โอเคไหม คุณอาจจะคุยกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุม คุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะ คุณตัวคุณเองคิดยังไงกับเขา Six of Pentacles Nine of Swords Strength คุณอาจจะคุยกับราศีสิงห์ The Moon ราศีมีน คุณคิดยังไงกับเขาจริงๆและในใจของคุณนะ ในใจนะ ยัง ยังมีเขาอยู่นะ ในหัวของคุณหรือในใจลึกๆของคุณนะก็มีเขาอยู่แหละ แต่คุณจะไม่ทำอะไรหรอก เพราะว่าคุณรู้ว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณเจ็บช้ำและคุณทำมามากแล้ว เพราะฉะนั้นคุณออกมาจากความรู้สึกนั้นแล้ว คุณพยายามที่จะประลานตัวเองและออกจากความรู้สึกนั้นมาให้ได้ โอเคไหม อ่ะ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อ่า เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม The Wheel of Fortune ค่ะ อ่า The Wheel of Fortune เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม Ten of Cups กลับไปอยู่กับครอบครัวไหม คนที่คุณไปดีลด้วยเขามีครอบครัวเราไหม หรือเขาเป็นคนรักครอบครัว The Magician เขากำลังหาทางอยู่ค่ะ เขากำลังหาทางอยู่ว่าเขาจะทำยังไง ให้ได้คุณกลับมาเป็นครอบครัว กลับมาขอให้จักรวาลเหวี่ยงคุณมาอีกสักครั้ง The World เขายังวนเวียน เขายังคิดถึงคุณ เราก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย เอ เขาจะทำยังไงไหม Seven of Pentacles ค่ะ Seven of Pentacles แปด เขาคิดเยอะมาก เขาคิดเยอะมาก เขาคิดว่าเขาควรจะทำยังไงถึงจะออกจากความรู้สึก ออกจากอารมณ์ ความสัมพันธ์ ออกจากสิ่งเหล่านี้ และเป็นไปได้ไหมที่คุณกับเขายังมีโอกาสที่จะกลับมาร่วมกัน กลับมาพูดมาคุยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอีกสักครั้ง เขาไม่เคยลืมคุณเลย เขาลืมคุณไม่ลงเลยทีเดียว เขานั่งเบื่อนั่งเซ็งเป็ด นั่งไม่ คนเข้ามาหาเขาเยอะนะ แต่เขา ไม่ให้โอกาสใคร เหมือนกับเขาเบื่อกับคนที่เข้ามา เขาอยากพูดคุยกับคุณค่ะ เขาอยากส่งสื่อสาร Four of Pentacles เขายังกักคุณไว้ เขายังรักคุณอยู่ Two of Cups เขาจะบอกว่าเขารักคุณ ถ้าเป็นไปได้ เขายังอยากให้คุณกลับมา เขาจะ take action ไหมล่ะ Five of Swords ตัวเขาตีกัน The Tower เขามองว่าคุณจากไปแล้วโดยถาวร คุณดูเป็นอิสระ คุณดูมีความสุข คุณดูไปห่างไกลเขามาก เขามองว่าคุณหลุดลอยจากเขาไปแล้ว ซึ่งเขาไม่รู้ว่าการที่เขาจะ take action เขายังอยากกลับมา เขายังอยากให้คุณไปทักเขา แต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่าคุณเองจะยังอยากมีเขาอยู่ไหม คุณไปไกลกว่าที่เขาเห็นแล้ว เสียดายมากจ้ะ อ่ะ ความในใจของเขาค่ะ ถ้าเขาบอกค่าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกได้ สิ่งที่เขาอยากบอกค่ะ แปดดาบ เจ็บ Six of Wands ออกไปไกลเท่าไหนก็ยังมีเธอ Ace of Pentacles ในบางคนมีการ support กันในเรื่องของใจเรื่องของเงิน เขาพยายามไปโฟกัสกับเงินทองนะ พยายามโฟกัสกับสิ่งใหม่ เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ เริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่มันไปไม่ได้นะสิ ใช่ Knight of Swords มันไปไม่ได้ รู้สึกเจ็บ รู้สึกทุกข์ รู้สึกคิดมาก รู้สึกทรมาน แปดไม้เท้า ว้าว ว้าว ความในใจของเขาเขาอยากทักมาจริงๆนะ Three of Swords เขาอยากทักมามากๆ แต่เขากลัวทักมาแล้วเขาผิดหวัง เขากลัวทักมาแล้วคุณจะไม่คุย เขากลัวทักมาแล้วคุณจะไม่ยอมรับเขา เพราะเขาก็รู้ในสิ่งที่เขาทำกับคุณมันก็เยอะอยู่นะจ๊ะ อืม เหมือนคุณมีช้อยมีทางเลือกมีทางออกแล้ว เขาก็เลยกลัว เขาไม่กล้า อ่ะ อ่า ความในใจของคุณค่ะ ความในใจของคุณที่อยากบอกเขา The Star คุณเริ่มต้นกับชีวิตใหม่แล้วค่ะ แสงที่สดใส วันใหม่ ชีวิตใหม่ งานใหม่ King of Swords King ถือดาบ คิดเยอะ ทั้งเจ็ดถ้วย สิ่งที่คุณจะบอกเขาเหรอ สิ่งที่คุณจะบอกเขาคือ ฉันรักเธอนะ ฉันรักเธอนะ ฉันยังไม่เคยลืมเธอเลย ฉันยังเธอยังอยู่ในความทรงจำ อยู่ในความรู้สึก ทุกครั้งที่คิดถึงเธอ ฉันก็ยังรักเธออยู่นั่นแหละ แต่เธอกลับมาฉันไม่เอา The Tower <laughs> เออรักนะ แต่ไม่เอาแล้ว <laughs> เอ่อคุณฝากบอกไปความในใจของคุณที่จะบอก อะไรวะเนี่ย อะไรสุข รักนะ แต่ไม่เอาแล้ว ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบ ไพ่แนะนำบอกว่า Six of Pentacles ค่ะ คุณบอกว่าเป็นผู้ให้มาเยอะแล้ว การที่คุณเป็นผู้ให้ แล้วก็อยากได้รับเช่นกัน แต่ถ้าไม่ได้รับก็ไปไกลๆ The Lover รักนะก็ยังรักอยู่เออก็ยังรักอยู่เว้ย ยังรักเว้ย <laughs> อ่า Judgment หลุดพ้นแล้วเว้ย <laughs> คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุน โอ้ย Ace of Cup คุณจะไปมีรักครั้งใหม่แล้วจ้ะ คุณจะไปหาไปเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่ที่ดีๆ คุณรอคอยคนดีๆ รักครั้งใหม่ดีๆ ให้เข้ามา Two of Pentacles Two of Pentacles อ่า เดี๋ยวก่อนนะ แปดถ้วย อ่าโอเค อ่ะ ไพ่แนะนำนะ โอเคไหมไพ่แนะนำสวยมาก ไพ่แนะนำบอกว่า Six of Pentacles ค่ะ คุณบอกว่าที่ผ่านมาคุณทำอะไรเพื่อใคร คุณทำทุกอย่างมาหมดแล้ว ตอนนี้คุณไม่ได้เสียดายอะไรแล้ว ถามว่ารักไหมรักอยู่ และคุณได้หลุดพ้นจากความรักที่ไม่ดี ต่อให้รักนั้นกลับมา คุณก็พร้อมที่จะไปข้างหน้า อยากเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ จากความรักที่ดีๆ ไม่ใช่คนเก่ากลับมาแล้วทำให้เจ็บ และคนเก่ากลับมาทำให้ช้ำ ทั้งๆที่ในใจคุณยังรัก ทั้งๆที่ในใจคุณยังมีเขา แต่คุณไม่เอา ไพ่แนะนำแบบนั้น อาจารย์มองถึงคุณมีความมุ่งมั่นกับรักครั้งใหม่ คือมันยังจะมา บางคนมาแล้วมั้ง รักครั้งใหม่อ่ะบางคนมาแล้ว แต่ถ้ายังไม่มาอาบน้ำแต่งตัวรอเลยหนูมาแน่ คุณจะได้รักครั้งใหม่ที่ดี เป็นรักที่ถูกอกเขารักคุณ คุณรักเขาถูกอกถูกใจกันทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยของเก่าต้องเคลียร์พลังงานเก่าๆ Judgment คือการปลดปล่อยมันถึงเวลาแล้วมั้ง พระเจ้ากาเบียนเป่าแตรแล้วไง พระเจ้ากาเบียนคนที่อยู่ในนรกภูมิ คนที่มีความทุกข์โศกเศร้าเหงาโทรมหรือเจอคนไม่ดี จักรวาลจะปัดคนไม่ดีออกไป และนำคนที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ โอเคไหมจ๊ะ โอเคนะ อาจารย์ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึง อาจารย์เปิด ให้เช่า ตะกรุดช้างผสมโขงนะคะ ตะกรุดช้างผสมโขงมีณเมตตามหาเสน่ห์ณเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย มีโชค มีลาภ ในการทำงานถ้าคุณพกตะกรุดไปไหนด้วยเนี่ย ก็ทำให้คนมีเสน่ห์ คนเข้ามาหาบางคนในคนเก่าๆที่เลิกไปถ้าอยากได้เขาคืนมา ก็ลองขอพรกับตะกรุดนี้ดูนะคะ อธิษฐานจิตดู ถ้ายังมีบุญที่สัมพันธ์รับรองกลับมาแน่ รงนะ ลงอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยันที่เขียนนะตะกรุดเนี่ยใช้จานเขาเรียกจานเขียนมือทุกดอกนะคะยันที่ลงยันนะคิดถึงนั้นยันนะร่ำไรยันนะเกี่ยวชูยันนะคำนึงหาแล้วก็คือเขาเรียกว่าพุทธาภิเษกในวันที่ วันที่สิบห้าเดือนนี้ได้รับตะกรุดสิ้นเดือนแล้วก็ลงนะเข้มแข็งแบบ คือเสน่ห์เหลือล้นนะจะบอกให้เลยถ้าใครได้ไปบูชานะคะเงินสมทบทุนสร้างพระอุโบสถที่วัดเขาบังเหยจังหวัดชัยภูมิสายขาวนะคะพระอาจารย์นกที่วัดเขาบังเหยจังหวัดชัยภูมิเป็นคนปลุกเสกนะจ๊ะถ้าสนใจแอดไลน์มาตามลิงก์ใต้คลิปเนี้ยไปไปจองในกลุ่มโอเคไหมมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะแต่ถ้าสมมุติว่าการเช่าถ้าเช่าหมดแล้วหลังจากที่เช่าหมดแล้วก็จะเอ้ยหลังจากที่จองเสร็จแล้วเขาจะมีปล่อยออกมาเช่าซึ่งราคาเช่าจะแพงกว่าราคาให้จองนะจ๊ะ สายมูอย่าพลาดนะบอกเลยนะไปไหนคนรักคนหลงเนี่ยไปไหนค้าขายเนี่ยเรามีวาจาที่ดีมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์คนเห็นคนรักคนเห็นคนหลงเนี่ยมันค่อนข้างจะดีในชีวิตไปไหนใครก็หนูจ้าหนูจ้าอาการงานที่ไปคุยถ้าไม่สำเร็จพกตะกรุดไปขอพรกับตะกรุดเดินไปคุยอาจจะสำเร็จรุ่ร่วงนะจ๊ะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ